สวัสดีทุกท่านที่สมัครคอร์สวิแพ่ง เจ็ด ข้อใน เจ็ด วันนะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ Mindmap ครับ ผมทำเป็นในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ที่สามารถเปิดได้ในทุกอุปกรณ์นะครับ และก็สามารถจะซูมขยายได้แบบคมชัด แต่ก็มีหลายๆท่านนะครับ ทักมาว่า เวลาปริ้นแล้วเนี่ย ตัวมันเล็ก ซึ่งมันก็ไม่เหมาะในการที่จะอ่านในการเขียนนะครับ ผมก็จะทำ Mindmap ในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถจะปริ้นออกมาได้ในกระดาษขนาด เอ สี่ แต่ว่ามันก็จะมีหลายหน้าหน่อย เพราะว่าไม่สามารถจะบรรจุเนื้อหาทั้งหมดลงใน เอ สี่ ทั้งหมดได้นะ ซึ่งมันก็จะช่วยทุกคนเนี่ยใช้งานได้สะดวกและสบายมากขึ้นนะครับ สามารถที่จะจดจะเขียนหรือไฮไลท์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะอัปโหลดเข้าไปในลิงก์ที่เคยได้ส่งไปนะครับ จะแยกเป็นอีก Folder หนึ่งสำหรับการปริ้นขนาด เอ สี่ โดยเฉพาะ และก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อจบเนื้อหาทั้ง เจ็ด ข้อแล้วเนี่ย ผมจะมีโบนัสเป็นเนื้อหาพิเศษให้ด้วยนะครับ ก็รอติดตามนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ โอเค เรามาลุยกันต่อได้เลยครับ